เวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญากิตติมศักดิ์จากทั้งสองมหาวิทยาลัยรวม แปด คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นมหาวิทยาลัยแห่งคลังปัญญาที่ขับเคลื่อนด้วยศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีปรัชญาการศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัย โดยจัดการเรียนรู้เชิงรุก การเรียนรู้แบบผสมผสาน การเรียนรู้แบบร่วมมือ ตลอดจนกระบวนการคิดเชิงออกแบบ เพื่อพัฒนาบัณฑิตจิตอาสาให้เชี่ยวชาญในศาสตร์ มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีคุณธรรม มีงานทำมีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมีพันธกิจหลัก ห้า ด้าน ได้แก่ด้านการพัฒนาท้องถิ่น ด้านการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครูให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเป็นกลไกในการพัฒนา Soft Skills ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษากับภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศ ด้านการบูรณาการการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ โดย ที เอช อี Impact Ranking สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีแรก อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด จาก เจ็ดสิบเจ็ด สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ
นางสาวปฏิตา